เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ต้นเดือน พุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมประกอบพิธีบุญบูชาข้าวพระ ประจำเดือนพฤศจิกายน โดยภายในงานพระภาวนาธรรมวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรม
ต้องคิดอย่างนี้
กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย
ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวาง
ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ
นุ่ม
ตรึกระลึกนึกถึงบุญ
เบาสบา ยตรงนี้ได้มันต้องหลุดจากกายหยาบเหมือนตัวเราหายไปแล้ว
จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาข้าวพระ ตามเสียงของหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยทุกช่วงกิจกรรมในภาคเช้าวันนั้น ได้สร้างความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้
อันได้แก่ผู้มีพระคุณ หลาย
สำหรับพิธีกรรมในภาคบ่าย ได้จัดพิธีมุทิตาสักการะผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค ปีที่ 33 พิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษา สำนักเรียนบาลีดีเด่นปีที่ 17 โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์
สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีความมุ่งมั่น ที่จะส่งเสริม
กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ที่ปรึกษาแม่กองบาลีสนามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และกัลยาณมิตรดร.กฤษดาจางใจมน ได้กล่าวถวายรายงาน โดยทางวัดพระธรรมกายและคณะกัลยาณมิตรทั่วโลก ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาพระปริยัติธรรม
พระมหาณัฐพงษ์ญาณโสภโนวัดสร้อยทอง
ว่าเป็นการสืบทอดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สำนักเรียนวัดสร้อย
จึงมีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการศึกษาภาษาบาลีให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
สำนักเรียนวัดจักรวรรดิราชาวาส
โดยได้จัดงานพิธีมุทิตาสักการะผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค พร้อมทั้งมอบพัดรองและผ้าไตรให้แก่ผู้สอบได้เปรียญธรรม
สำนักเรียนวัดชนะสงคราม
9 ประโยคจำนวน 63 รูป มอบผ้ามณีเศวตพัด ให้แก่ผู้สอบได้บาลีศึกษา 9 ประโยคจำนวน 2 ท่าน มอบรางวัลโล่เกียรติยศ ให้แก่คณะภาคดีเด่น และเจ้าสำนักเรียนดีเด่น สำหรับสำนักเรียนดีเด่นมีผู้สอบผ่านบาลีได้มากเป็นอันดับหนึ่ง ได้แก่คณะภาค 8 มีผู้สอบผ่านจำนวน 740 รูป 2. เขตหนใต้มีจำนวน 23 รูป ได้แก่วัดหาดใหญ่สิตาราม 3. เขตหนตะวันออกจำนวน 52 รูป ได้แก่วัดชัยศรี 4. เขตหนเหนือ
ครับ
ได้แก่วัดบ้านขุน 5. สำนักเรียนดีเด่นเขตกรุงเทพมหานคร
พระวรวิหาร
ได้แก่วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร
ขึ้นรับโล่เกียรติยศในโอกาสนี้ ขอกราบอาราธนาครับ
และ 6. พระเทพสุธีเจ้าคณะภาคหนึ่ง
ขอกราบอาราธนาครับ
เป็นเจ้าสำนักเรียนดีเด่น มีนักเรียนในเขตปกครอง สอบผ่านพระบาลีมากที่สุดเป็นอันดับ
ขึ้นรับโล่เกียรติยศในโอกาสนี้
2 จำนวน
ขอกราบอาราธนาครับ
418 รูป วันนี้นับเป็นอีกหนึ่งวันงานบุญสำคัญที่ทางวัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้ร่วมกันจัดพิธีมุทิตาสักการะ ให้แก่ผู้สอบผ่านเปรียญธรรม 9 ประโยค และได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 ยังความปลาบปลื้มปีติให้กับคณะสงฆ์ทุกๆรูป และยังได้ขอบคุณทางวัดพระธรรมกาย และพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา รวมทั้งได้ร่วมพิธีมุทิตาสการะ ถวายแด่เปรียญธรรม 9 ประโยคในครั้งนี้ด้วยครับ
ปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นคณะญาติโยม ได้เห็นความสำคัญของ การศึกษาพระ ปริยัติธรรมแผนกบาลี ซึ่ง ไม่เคยเห็นญาติโยมเยอะขนาดนี้มาก่อน ก็รู้สึกปลาบปลื้มที่ว่าญาติโยมไม่ทิ้งพระ ให้การอุปถัมภ์พระ ถือว่าเป็นผู้ที่ อยู่เบื้องหลัง แห่งความสำเร็จของพระเณร โดยมีการแสดงมุทิตาจิต จากการที่ท่านต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจากการศึกษาเรียนจนประสบความสำเร็จจนมาถึงวันนี้ได้ ภาษาบาลีเป็นภาษาที่ใช้ จารึกใช้บันทึก พระธรรมคำสั่งสอน ฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจได้เราต้องเข้าใจภาษาบาลีให้ถ่องแท้เสียก่อน ภาษาบาลีจึงเปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญที่ จะทำให้เรานั้นสามารถไขตู้พระไตรปิฎกซึ่งบันทึกพระธรรมคำสั่งสอนไว้นั้น ถ้าเราเข้าใจถ่องแท้เราก็สามารถ เข้าใจถึงเนื้อหาสาระในพระธรรมคำสั่งสอนได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจถ่องแท้ พระธรรมคำสั่งสอนก็อาจจะ คลาดเคลื่อนหรือเรียกว่า เกิดความผิดเพี้ยนไป เกิดความวิปริตผิดเพี้ยนไปได้ ฉะนั้น จง ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะ ไม่ให้พระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร สำหรับตัวอาตมาเองก็ เรียนมาก็ถือว่ายากพอสมควรแล้ว ก็อยากจะฝากให้น้องๆว่า จงมีความรับผิดชอบต่องานต่อการศึกษาที่ตัวเองกำลังศึกษาอยู่ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ความเพียรพยายาม อย่า ละความเพียรเสียกลางคัน ให้เอาพระมหาชนกเป็นตัวอย่าง ถึงแม้ว่า ทางข้างหน้ามันจะ ยากเย็นสักเพียงไร แต่ก็ขอให้ก้าวต่อไป ก็ขอฝากไว้
พระปริยัติถือว่าเป็นรากแก้ว ในเมื่อเป็นรากแก้วแล้ว ก็ต้องมีการดูแล รักษาให้ดี ก็คือ ความเข้าใจ ถูกต้อง เมื่อมีความเข้าใจถูกต้องนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ที่ถูกต้องได้ เมื่อประพฤติ ปฏิบัติได้ถูกต้องตามหลักคำสอนในทางพุทธศาสนา การตรัสรู้ธรรมหรือการเข้าใจธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกต้องก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้ เม็ดพันธุ์ก็คือ ความเป็นศาสนทายาทในทางพุทธศาสนาจะเจริญงอกงาม เราชาวพุทธ ทุกคนจะต้องช่วยกัน ในการทำนุบำรุง เพราะว่าปัจจุบันนี้ พระภิกษุสามเณรที่ท่านศึกษา เล่าเรียนในพระปริยัติธรรมส่วนนี้ นับว่าน้อยลงแต่ถึงอย่างนั้น เราชาวไทยหรือพุทธศาสนิกชน ทุกหมู่เหล่าก็ร่วมแรงร่วมใจกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง วัดพระธรรมกาย อาตมาก็ขอ อนุโมทนาและ ขอชื่นชม ยินดีกับพระภิกษุสามเณรที่สอบไล่ได้เปรียญธรรม 9 ประโยคในปีนี้และบาลีศึกษาที่สอบได้บส9ทุกท่านด้วย